กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมพบกันอีกครั้งครับกับ LikeเหตุStadium เช่นเคยครับกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกทั้งไทยลีกหนึ่งและก็ไทยลีกสองครับผม ก่อนไปดูตารางคะแนนไทยลีกนะครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิป ในนัดถัดไปครับผมสำหรับในวันนี้ครับไทยลีกหนึ่งก็จะเป็นสัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วครับแล้วก็ไทยลีกสองก็จะขึ้นสัปดาห์ที่ยี่สิบสามแล้วครับผมก่อนจะไปดูตารางคะแนนไทยลีกครับเช่นเคยครับเรามาดูผลการแข่งขันของไทยลีกหนึ่งและก็ลีกสองกันก่อนเลยครับ เริ่มด้วยวันศุกร์ครับจะมีเตะด้วยกันหนึ่งคู่คือของไทยลีกสองครับคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายแพร่ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสามตามด้วยคู่วันเสาร์ที่สิบสองครับเริ่มด้วย ไทยลีกหนึ่งครับหนองบัวพิชญา เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูศูนย์คู่ถัดมาครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายขอนแก่นยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูสองคู่ถัดมาครับสมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูหนึ่งคู่ถัดมาครับลีโอเชียงรายเปิดบ้านพ่ายบีจีปทุมไปหนึ่งประตูสองและไทยลีกสองครับ อุดรธานี เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายตราด เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูสองคู่ถัดมาครับขอนแก่น เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับชัยนาทฮอร์นบิลไปหนึ่งประตูหนึ่งคู่ถัดมาครับลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านชนะเมืองกาญยูไนเต็ดไปสามประตูหนึ่งและคู่สุดท้ายครับระยอง เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายนครปฐมยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูศูนย์ทำให้ตารางคะแนนไทยลีกทั้งไทยลีกหนึ่งและก็ลีกสองเป็นไปดังต่อไปนี้ครับเริ่มด้วยไทยลีกหนึ่งครับอันดับหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบสี่เสมอสามแพ้สี่ยิงสามสิบสี่เสียสิบสามผลต่างประตูได้เสียบวกยี่สิบเอ็ดมีสี่สิบห้าคะแนนอันดับที่สองทูแบงคอกยูไนเต็ดแข่งยี่สิบนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้ห้ายิงสามสิบเสียสิบห้าผลต่างประตูได้เสียบวกสิบห้ามีสามสิบเจ็ดคะแนน อันดับที่สาม บีจีปทุมยูไนเต็ดแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้สี่ยิงยี่สิบแปดเสียยี่สิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียบวกเจ็ดมีสามสิบห้าคะแนน อันดับที่สี่ชลบุรี เอฟ ซี แข่งยี่สิบนัดชนะสิบเสมอห้าแพ้ห้ายิงสามสิบเจ็ดเสียยี่สิบสองผลต่างประตูได้เสียบวกสิบห้ามีสามสิบห้าคะแนน อันดับที่ห้าเมืองทองยูไนเต็ดแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้ห้ายิงสามสิบเสียยี่สิบสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีสามสิบสี่คะแนน อันดับที่หกลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบเสมอสามแพ้แปดยิงยี่สิบสี่เสียยี่สิบหกผลต่างประตูได้เสียลบสองมีสามสิบสามคะแนน อันดับที่เจ็ดการท่าเรือ เอฟ ซี แข่งยี่สิบนัดชนะเก้าเสมอห้าแพ้หกยิงยี่สิบเก้าเสียยี่สิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียบวกแปดมีสามสิบสองคะแนน อันดับที่แปดหนองบัวพิชญา เอฟ ซี แข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะแปดเสมอเจ็ดแพ้หกยิงยี่สิบหกเสียยี่สิบสองผลต่างประตูได้เสียบวกสี่มีสามสิบเอ็ดคะแนน อันดับที่เก้าขอนแก่นยูไนเต็ดแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะแปดเสมอสี่แพ้เก้ายิงยี่สิบเอ็ดเสียสามสิบสองผลต่างประตูได้เสียลบสิบเอ็ดมียี่สิบแปดคะแนน อันดับที่สิบนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้เก้ายิงยี่สิบสามเสียสามสิบผลต่างประตูได้เสียลบเจ็ดมียี่สิบหกคะแนนอันดับที่สิบเอ็ดโปลิสเทโร เอฟ ซี แข่งยี่สิบนัดชนะห้าเสมอเก้าแพ้หกยิงยี่สิบสี่เสียยี่สิบเจ็ดผลต่างประตูได้เสียลบสามมียี่สิบสี่คะแนน อันดับที่สิบสองสุพรรณบุรี เอฟ ซี แข่งยี่สิบนัดชนะหกเสมอสี่แพ้สิบยิงยี่สิบสองเสียยี่สิบแปดผลต่างประตูได้เสียลบหกมียี่สิบสองคะแนน อันดับที่สิบสามราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี แข่งยี่สิบนัดชนะห้าเสมอหกแพ้เก้ายิงยี่สิบเสียยี่สิบสี่ผลต่างประตูได้เสียลบสี่มียี่สิบเอ็ดคะแนน อันดับที่ สิบสี่ สมุทรปราการซิตี้แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สาม เสมอ แปด แพ้ สิบ ยิง สิบแปด เสีย ยี่สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบเก้ามี สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ สิบห้า พีทีประจวบ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด ยิง สิบเก้า เสีย สามสิบ ผลต่างประตูได้เสียลบสิบเอ็ด มี สิบเจ็ด คะแนน และอันดับที่ สิบหก เชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สิบสี่ ยิง สิบเจ็ด เสีย สี่สิบ ผลต่างประตูได้เสียลบยี่สิบสาม มี สิบ คะแนน ตามด้วยไทยลีก สอง ครับ อันดับหนึ่งครับ ตราด เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบหก เสมอ หก แพ้ หนึ่ง ยิง สี่สิบ เสีย สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบสาม มี ห้าสิบสี่ คะแนน อันดับที่สอง สุโขทัย เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ สิบสาม เสมอ เจ็ด แพ้ สอง ยิง ห้าสิบสาม เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบสอง มี สี่สิบหก คะแนน อันดับที่สาม ลำพูนวอริเออร์แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบสาม เสมอ เจ็ด แพ้ สาม ยิง สามสิบเก้า เสีย สิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบ มี สี่สิบหก คะแนน อันดับที่สี่ ลำปาง เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ เก้า เสมอ สิบ แพ้ สาม ยิง สี่สิบ เสีย ยี่สิบหก ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบสี่ มี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ห้า ชัยนาทฮอร์นบิลแข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ หก ยิง สามสิบเจ็ด เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก หก มี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่หก อุดรธานี เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ แปด ยิง สี่สิบสาม เสีย สี่สิบ ผลต่างประตูได้เสียบวก สาม มี สามสิบห้า คะแนน อันดับที่เจ็ด เมืองกาญยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด ยิง สี่สิบเจ็ด เสีย สี่สิบ ผลต่างประตูได้เสียบวก เจ็ด มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่แปด แพร่ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ แปด เสมอ เก้า แพ้ หก ยิง สามสิบสอง เสีย ยี่สิบหก ผลต่างประตูได้เสียบวก หก มี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่เก้า ระยอง เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ สิบเอ็ด ยิง สามสิบเอ็ด เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก ศูนย์ มี สามสิบ คะแนน อันดับที่สิบ แกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ เจ็ด ยิง ยี่สิบแปด เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สาม มี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่สิบเอ็ด เชียงใหม่ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบหก เสีย ยี่สิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียลบ สาม มี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่สิบสอง อยุธยายูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบหก เสีย สามสิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียลบ แปด มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับที่สิบสาม นครปฐมยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ ห้า เสมอ เก้า แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบเก้า เสีย สามสิบสาม ผลต่างประตูได้เสียลบ สี่ มี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่สิบสี่ เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ ห้า เสมอ แปด แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบ เสีย สามสิบสอง ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสอง มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับที่สิบห้า คัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ ห้า เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเอ็ด ยิง สามสิบหก เสีย สี่สิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสาม มี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับที่สิบหก สโมสรฟุตบอลราชประชาแข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ สาม เสมอ สิบเอ็ด แพ้ แปด ยิง สิบเก้า เสีย สามสิบ ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบเอ็ด มี ยี่สิบ คะแนน อันดับที่สิบเจ็ด ขอนแก่น เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบสาม นัดชนะ สาม เสมอ หก แพ้ สิบสี่ ยิง ยี่สิบสี่ เสีย สี่สิบ ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบหก มี สิบห้า คะแนน และอันดับที่สิบแปด สโมสรฟุตบอลราชนาวีแข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ สิบเจ็ด ยิง สิบสี่ เสีย สี่สิบห้า ผลต่างประตูได้เสียลบ สามสิบเอ็ด มี เจ็ด คะแนน ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับวันเสาร์ครับผมก็ยังมีวันอาทิตย์ให้ติดตามกันอีกหนึ่งวันนะครับผมสำหรับไทยลีกก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับกับการลุ้นแชมป์แล้วก็ชิงตั๋วไป เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับผม ส่วนโซนตกชั้นครับผมสำหรับไทยลีกหนึ่งก็อันดับที่สิบสองแล้วก็อันดับที่สิบห้าห่างกันเพียงห้าแต้มเท่านั้นทำให้โซนตกชั้นมีถึงสี่ทีมเลยด้วยกันที่ต้องลุ้นกันนะครับผมทำให้โซนตกชั้นก็ลุ้นสนุกเช่นกันนะครับปีนี้ ก็ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิป ในนัดถัดไปครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ